ก็ทําในหน้าที่นี้มาประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับก็การจัดเอ h ิคอออสกีนี่ก็คือเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับให้กับนักสะแพทย์ชั้นปีที่6กชั้นปีสุดท้ายที่จะจบไปเป็นแพทย์เรายิ่งมีคําว่าเอ h ิคอออส k ีก็คือทางจริยธรรมซึ่งจริงๆรวมทั้งความปลอดภัยของผู้ป่วยแะหลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่เขาจำเป็นจะต้องมีทักษะในการสื่อสารหรือทำในเรื่องนั้นๆตรงนั้นมีความสำคัญครับเพราะเขาจะเป็นอาวุธของเขาในการที่ที่จะไปใช้ในชีวิตความเป็นแพทยในเรื่องของการเป็นครูแพทย์นี่ก็ได้ทำหน้าที่ตั้งแต่การเตรียมคัดเลือกข้อสอบค่ะเพราะว่าจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดการที่เราจะวัดความสามารถของนักเรียนนักศึกษาเนี่ย เครื่องมือที่ใช้วัดก็ควรจะสําคัญดังนั้นเนี่ยเราก็มาช่วยในการแชร์ว่าข้อสอบที่ใช้วัดพฤติกรรมหรือว่าการปฏิบัติตัวของนักเรียนที่มีต่อคนไข้ที่ถูกต้องตามเกณฑ์จริยธรรมทางการแพทย์เนี่ยควรจะวัดได้จริงแล้วก็เป็นข้อสอบที่เป็นมาตรฐานจากการที่ครูแพทย์ได้มาร่วมกันกานทำเนี่ยทำให้มองเห็นว่าหลายอย่างอาจารย์แพทย์หลายท่านก็จะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะหลงลืมไปบ้าง หรืออาจจะไม่ได้สอนนะคะตกหล่นไปบ้างะะก็จะได้ประโยชน์ในการช่วงทําข้อสอบด้วยกันสําหรับที่ผ่านมาโอ้โหสุดยอดครับเพราะว่าไม่เชื่อว่าเราทําเพื่อนักศึกษา40กว่าคนแต่ผู้ร่วมงานทั้งหมดเนี่ยเหยียบ200คนเราไม่ใช่แค่ให้นัก,นกเรียนเนี่ยมามาทำอย่างเดียวแต่นักเรียนเนี่ยเขาเขาได้ ได้เรียนรู้เขาได้รับคําเฉลยที่ถูกต้องด้วยแล้วผมก็มั่นใจว่าเขาเวลาไปเจอประสบการณ์อย่างนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งเขาต้องเคยประทับใจอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างนะฮะในสิ่งที่ครูเนี่ยได้ได้เล่าสู่กันฟังมันเป็นกิจกรรมที่หนึ่งละส่งเสริมด้านวิชาการด้วยค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือส่งเสริมด้านจริยธรรมตามโครงการแต่ว่าที่มองเห็นก็คือรู้สึกว่ามันเป็นความเอาใจใส่ของอาจารย์แพทย์แล้วก็บุคลากร ทุกคนของพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เขาเลยเห็นว่าเออเราจบไปเนี่ยเราต้องเจอกับสถานการณ์ยังไงแล้วเราจะจัดการกับสถานการณ์อย่างนั้นได้ยังไงได้ความรู้นะครับผมหลายๆอย่างเกี่ยวกับด้านด้านการดูแลคนไข้แบบองค์รวมนะครับผมการดูแลแบบที่มีคุณธรรมแล้วก็มีหัวใจความเป็นมนุษย์นะครับให้เราได้เหมือนแบบเป็นแบบทดสอบมีผู้ป่วยจําลองมีสถานการณ์มาให้เราได้ทำเนี่ยก็เหมือนเป็นการรีมายเป็นการทําให้เราตระหนักว่า การใช้จริยธรรมการดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจนะ่ยมันเป็นสิ่งที่ก็ยังสำคัญอยู่สำคัญมากด้วยใช่น่าจะผ่านไปประมาณ6-7 6 7ปีแล้วอะค่ะ,คะก็ตอนนั้นก็สอบตอนเป็นเอกเทิรนกันละค่ะก็ตอนนั้นจะเป็นอาจารย์มิเชียนคุมอยู่ค่ะซึ่งตอนตอนนั้นเลยเนี่ยแบบรู้สึกว่าเุ้ยต้องมาสอบจริยธรรมรู้สึกตื่นเต้นมากคือตอนนั้นยังไม่ได้มีคอร์สเรียนแบบ เหมือนจริงจังเหมือนรุ่นน้องนะตอนนี้ค่ะแต่ว่ามันก็จะโดนสอดแทรกลงไปในระหว่างการทํางานการเรียนเพราะว่าอาจารย์ก็จะเน้นย้ําอยู่เสมอเมื่อผ่านไปในทุกๆแผนกอะค่ะพอได้พอได้มาแบบเป็นคนคุมสอบเองก็ทําให้รู้ว่าอาจารย์มีความทุ่มเทในการที่ พัฒนาข้อสอบแล้วก็ตั้งใจที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้อย่างเต็มที่อะค่ะเมื่อเขาจบไปจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ไปเจอหลายๆครั้งที่เราไปตามเยี่ยมเด็กเนี่ยเราก็พบว่าเราก็ถามเนาะว่าจำได้ไหมที่เคยมีสอบเอทิคอาสกีแล้วได้เอาประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาใช้กับสถานการณ์จริงๆบ้างไหมนะคะเด็กส่วนใหญ่บางคนก็บอกว่าเคยมันก็ทําให้เขารู้ว่าเขาจะรับมือกับสถานการณ์คล้ายๆกันแบบไหนเหมือนกับคล้ายๆกับ มีการติดอาวุธให้เขาอะคือตั้งแต่ตอนเรียนเราก็ต้องใช้อะคะ่ะจบไปเราก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะคือทุกๆครั้งมันก็รดนสอดแทรกในการใช้งานเรื่อยๆอะคะ่ะทําให้มันติดเป็นนิสัยทําให้มันติดเป็นกิจวัตรประจาวันทําให้มันติดทําให้จริยธรรมมันอยู่ในจิตใจของเราอะคะ่ะความรู้สึกที่มีต่อเอสกอสกี้คือความภูมิใจความภูมิใจที่ ลูกมาขนแก่นทำได้อ่ะค<า>่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยใช้ทรัพยากรบุคคลทรัพยากรความคิดทรัพยากรเรื่องเงินทุนจำนวนมาหาศาลทีเดียวเพื่อเพื่อทำให้นักศึกษาแพทย์ของเราได้เรียนรู้เรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของการเป็นแพทย์คือเรื่องจริยธรรมซึ่งรูกมาขนแก่นทำได้แห่งเดียวในประเทศไทยและทำมาตลอด10ปีที่ผ่านมาค่ะคุณนิ่มิ่นก็อยากถามแม่ว่า แม่เป็นอันสมัครเป็นคนไข่โบอะไรไว่าอยากลองไปอยู่นิ่มอยากไปอยากไปบ่เคยไปอยากเทียจักเป็นอังไรหันอยากไปน้ำเพลินพวกน้องนองนักศึกษาอันสอบเจงอยู่จา้าเป็นตะพานสุคนอยู่จา้าเพิ่นควอมูดีสุคนอยู่สังเกตว่าคำถามเพิ่นนี่พานทุกอย่างแม่จิงทีิเขาสอบไปจริงจิเขาเป็นค้นไข่เขากรู้้ดีว่าเออเพิ่นคือสิบพานอยู่ดอกอยังสิก็อยากให้เพิ่นพานทุกคนเลยจา้า เพราะว่าเพิ่นกับเลี้ยนมาแล้วเนาะอยากเพื่อนพานอยากเพิ่นเป็นหมออยากให้เพิ่นรักษาค้นไข่ต่อไปเนาะ,ะคือก็อยากขอบคุณทั้งอาจารย์แพทย์แล้วก็พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนแล้วก็ผู้ป่วยจำลองน,นะคะที่ให้ความร่วมมือและทุ่มเทเป็นเป็นอย่างดีแม้กระทั่งว่าเรานัดเช้าขนาดไหนเพื่อที่จะมาขึ้นรถ หรือว่าจะไปไปเดินทางระยะไกลขนาดไหนจะเป็น3าชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงทุกคนก็มีความกระตือรือร้นที่จะไปให้ความร่วมมือหรือว่าไปร่วมกันจัดทําโครงการให้สําเร็จไปรูร่วงด้วยดีค่ะเ,ออเหนื่อยไหมในส่วนของเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบจะรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องไปทํางานแล้วตัวเองจะมีความกระปี้กระเป๋าแล้วก็รู้สึกว่าอยากไปทําให้มันเสร็จรู้เรื่องนะคะในส่วนของตัวเองนะคะก็จะเป็นอย่างนั้นนะออถึงแม้ในการทํางานมันต้องมีอุปสรรค มีคิดบวกคิดลบแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงหรือว่าคนค่อนข้างสูงในองค์กรเราที่มีการคิดบวกแล้วก็มีผู้บริหารคือท่านผอค่ะนายแพทย์สุรชัยท่านจะพูดอยู่เสมอว่าคิดดีพูดดีทําแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองเจ้าก็จะยึดตรงนี้จนตลอดเวลาว่าเออถ้าเราคิดดีทําดีพูดดีคิดในสิ่งดีๆเจ้าก็ นึกอยู่เสมอว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรามันก็จะดึงดูดในเราไปในสิ่งที่ดีเองนะคะก็อย่างแรกก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นคือคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมศัก,กยภาพในการทํางานคือเรามีสกิลในการทํางานแบบทำหัตถการเก่งดูแลคนไข้เป็นมีความรู้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะขาดไปคือคือเรื่องของจริยธรรมจิตใจเนี่ยคะ่ะ คือมันยังไม่ค่อยเด่นชัดมากเท่าไหร่กิจกรรมนี้ถือว่ามีความสําคัญมากๆก็สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับผมขอบคุณคณาจารย์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่อุตส่าห์เหนื่อยยากมากเลยครับผมคือเห็นว่าทุกคนมีการเตรียมเตรียมตัวเตรียมการมาอย่างนานเลยครับอย่างเช่นแบบมีการแคสติง้งนักแสดงอะไรอย่างนี้คือคืออยู่กับงานใหญ่งานโตมากเลยครับคือไม่คิดว่าจะทุ่มเทกับเอเ็กเทิร์ ได้มากมายขนาดนี้ครับผมกออ็แล้วก็ขอบคุณที่แบบมองเห็นประโยชน์คือนอกจากที่จะมีการเรียนการสอนด้านวิชาการความรู้แล้วก็ยังมีการเรียนการสอนในด้านที่เป็นออการดูแลเรื่องจิตใจครับผมการดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับผมเพราะว่าจะมีสถานที่ศึกษาที่ไหนที่จะนอกจากจะสอนวิชาการแล้วจะมาสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมทางการแพทย์แบบนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับ ก็เลยมีความรู้สึกทั้งเป็นกิจกรรมที่ทําให้รู้สึกว่าเราได้ด้านจริยธรรมได้ด้านวิชาการแล้วก็ได้ความอบอุ่นความรักความเอ็นดูจากผู้ใหญ่แล้วก็จากพี่ๆเจ้าหน้าที่หลายๆคนที่เขาเป็นห่วงเราและในขณะเดียวกันเขาก็เป็นห่วงคนไข้ที่เราต้องไปดูแลด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมากๆสําหรับกิจกรรมนี้แล้วก็ขอให้มีต่อไปค่ะแล้วก็รู้สึกว่ารักโรงพยาบาลขอนแก่นมากๆค่ะขอบคุณค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราได้สร้าง,งสรรค์ให้ลูกสิษย์คงไม่ได้ร้อเปอร์หรอกแต่ว่าเราดีใจและภูมใจที่มีรูกสิษย์ที่ดีมีความกระตันอยู่แล้วก็สามารถนำความกระตันอยู่นั้นในความดีนั้นมาสร้างให้ผู้้อื่นตรงนั้นเด้เป็นสิ่งที่รู้สึกประทับใจไหมอาจารย์หลายท่านสอนอยู่แล้วแต่มันจะซ้ำๆกัน ะก็จะในแง่ที่ซ้ำๆกันไม่หลากหลายเหมือนกับการที่เรามาจัดสอบเนี่ยจะทำให้ได้ครบทุกมิติของการที่จะต้องนักศึกษาจะต้องรู้เกี่ยวกับจริยธรรมทางการแพทย์ค่ะอาจารย์ก็จะได้นำไปปรับปรุงการเรียนการสอนให้ครอบคลุมมากขึ้นค่ะ,ะมิติเรื่องของจริยธรรมแล้วก็เรื่องของการสื่อสาร ที่เข้าถึงผู้ป่วยการสื่อสารที่สามารถจะจัดการความขัดแย้งต่างๆได้นี่ก็เป็น,เป,นเป็นสิ่งที่เขา,เานักเรียนก็ควรจะมีทักษะด้วยเพื่อที่จะจบออกเป็น,เป,นเป็นแพทย์ที่สมบูรณ์ะคระับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ศูนย์แพทย์ที่อื่นที่ยังไม่ได้จัดเนี่ยน่าจะต้องไปคิดน่าจะต้องไปทำแล้วเอาไปจัดให้นักเรียนแพทย์ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก ethical ski เป็นกิจกรรมที่เกิดจากพลัง ความสามารถความทุ่มเทของอาจารย์ประจําสวนแพทยศสาสตร์ชั้นคลินิกอมับบงขันแก่มาแน่นนานนะคะแม้ว่าอาจจะเป็นดูเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆจัดแค่2วันแต่ว่าอาจารย์ทุ่มเทมาตลอดก็อยากให้ปรดพุกันธ์ทราบว่าเราตั้งใจจริงเพื่อจะผล,ผลิตแพทย์ของเราให้มีคุณภาพและคุณธรรมเพื่อแผ่นดินเกิดของเราค่ะ